สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of TankBlitz Season 4 นะฮะ วันนี้คลิปนี้นะเราก็จะมารีวิวรถถัง Type 57 รถถัง Heavy Tank Tier 8 ของประเทศญี่ปุ่นฮะ เอาตรงๆเลยนะ ผมว่ามันเหมือน IS เลยฮะ เหมือนตระกูล IS ของโซเวียตเลยนะครับผม โอ้โห ปืน 127มิลลิเมตรนะฮะ ก็เรียกได้ว่ารูปทรงมันคล้ายๆเลยคลับคล้ายคลับคาเลยชัดเจนนะฮะ IS ชัดๆ Type 57 นะครับผมความทนทานจะอยู่ที่ 2016 นะฮะก่อนด้านหน้า 190 ฮะ ด้านข้าง 97 ด้านหลัง 50 ครับ ส่วนตัวถังอยู่ที่ 124 ฮะ ด้านข้าง 79 ด้านหลัง 40 นะฮะ ระยะการมองเห็นอยู่ที่ 267 เมตร ชนิดปืนที่ติดตั้งปืน 127 มิลลิเมตรกัน Type 57 L50 ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 5.1 วิ เวลาบรรจุอยู่ที่ 13.6 วิ มุมยกจะอยู่ที่ 20 องศา และมุมกดอยู่ที่ 9 องศาเท่านั้น กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 947 แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 39 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนถอยหลังอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นฮะ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ส่วนลายพรางที่น้องเขาใช้นะเป็นลายพรางไฟนรกนะครับผม ส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะฮะ ส่วนยุทธภัณฑ์นะผมจะเน้นเลือดนะฮะผม เอาเป็นว่าที่จริงผมอยากจะเอานี้มาใส่ด้วย แต่ว่ามันเพิ่มแค่ 54 เท่านั้นผมก็เลยเอานี่แค่เดียวแล้วก็เราไปเน้นเรื่องกำลังเครื่องยนต์แล้วกันนะส่วนกระสุนก็ตามนี้เลยนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับผม จะสังเกตได้ว่าผมจะเน้นเป็นที่เลือดซะส่วนใหญ่แล้วก็เน้นโหลดเร็วแล้วก็เล็งเร็วนั่นเองเพราะว่าเขาเล็งนานซะเหลือเกินนะครับผม 5.1 วิยังไงก็ใช่ฮะ IS ชัดๆแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะขอขอบคุณคนที่เข้ามาสมัคร member ของเราในเดือนนี้นะฮะอันที่จริงเขาสมัครนานแล้วแหละแต่ว่าผมก็เพิ่งเข้าไปเห็นนะว่ามีคนเขาสมัคร member ผมด้วยว่ะเป็นไปได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันเจอ tier 8แบบว่าเกมแรกเลยเนาะฮะมีแค่ tier 7เท่านั้น2คันนะผมฝั่งเรามี Tiger P นะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าฝั่งเราจะมี Heavy เท่ากันกับฝั่งนู้นเลยนะแต่ว่าที่ไม่เท่ากันก็คือ Medium ครับผมฝั่งนั้นจะมีแค่ TD แค่คันเดียวแต่ฝั่งเรามี TD 2คันนะฮะแต่ว่าฝั่งนั้นมี Medium 100 What's up โอเคฝั่งเราไป ทางนั้น3นะเดี๋ยวผมไปตรงกลางแล้วกันนะเผื่อว่าเขาอาจจะถมตรงสะพานอะไรประมาณนี้อ้าว โอเค เดี๋ยวเราเล่นแถวๆนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคดูเชิงไว้ก่อนนะเพจล่างเราเปิดแน่นอนฮะเราอยู่ด้านบนขนาดนี้ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม TD เราห้าวจังวะเนี่ย What ห้าวเป้งซะเหลือเกินนะครับผม TD ของเรานะ เขาอาจจะมาด้วยกันหรือเปล่าวะสองคันนี้ ไม่นี่ก็ไม่เชิงนะฮะไม่ได้มาด้วยกันเฮ้ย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 โอ้โหเราเล็งนานซะด้วยฮะ โอ้โห ยิงเข้าโอเคโอ้เมื่อกี้เห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมฮะ ผมตัดใจแล้วนะว่าน่าจะยิงไม่เข้านะครับผมแต่ก็ยิงเข้าซะงั้น Tiger ว่ะ Tiger โอ้โหเราหยุดเราเฮ้ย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 เขายังไม่เห็นฮะเขายังไม่เห็นเฮ้ยตัดต้นไม้ต้นนี้ก็ได้นะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันนะ โอเคเฮ้ยสู่101ฮะสู่101ถ้านายไม่ถอยก็จบนะเพื่อนนะโอเคตอนนี้เรามีที่กำบังแล้วนะครับ เขาน่าจะไม่มาแล้วแหละแต่ดูทรงแล้วโฮลิว่าโอเคสวยงามฮะโฮลิว่าไง โฮลิโอเคสวยงามครับผมโฮลิเรา ดูท่าทางแล้วเขาอาจจะถมโฮลิก็ได้ป่ะโฮลิเราเลือดเหลือแค่500นะครับแทนที่เขาจะถอยมาแต่กลับเดินหน้าซะอย่างนั้นนะครับผมอะไรจะหิวปานนั้นนะฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยเลยทีเดียวเชียวอ้าว ชัดเจนฮะ footwork เราไม่ดีเท่าไหร่อะเราโดนยิงตรงไหนวะ ขอดูหน่อยได้เป็นตรงตีนเป๊ะๆเลยฮะ โอเค ยังไง light tank นายจะเอาไงนายจะเอาไงกับชีวิตฮะ <laughs> เวนเขาน่าจะไปตรงนู้นก็ได้นะเพื่อนนะให้ตายเหอะอ้าวอ้าว500หน่อๆฮะเข้ามาซะอย่างเดี๋ยวเราถอยให้เผื่อ light tank เราจะหนีนั่นแหละ โอเค เอาว่ะทีมเวิร์กว่ะ footwork อย่างดีเลยฮะ Tiger P มาฮะ2 1 0อ้าว light tank มาฮะโอ้ยเด้ง ยิงเราเข้าฮะ ตรงไหนวะตรงป้อมผู้การด้วยครับผม รอก่อนนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน ฮะ3 2 1โอเคเราต้องเก็บ Tiger P ฮะเพราะว่าเป้าหมายเขาอยู่ใกล้สุดแล้ว จัดไปเม็ดเดียวเพื่อนอีกเม็ดเดียวเอาเลยเพื่อนเอาเลยนั่นแหละยิงงั้นแหละตอนนี้ก็เหลือแค่2คันเท่านั้นนะฮะเฮ้ยเขาเล็งเพื่อนเราอะเขาไม่ได้เล็งเราฮะแต่เขาเล็งเพื่อนเราฮะ เรียบร้อยฮะเราล้อมไปหมดแล้ว เขาน่าจะยิงเราไม่เข้านะแต่ว่าป้อมผู้การเราโยนยิงนะ map นี้ซะด้วยนะฮะถ้าเป็น map นี้นะถ้าเราเล่น heavy นะครับผมแนะนำให้ไปตรงกลางนะครับผมเพราะว่า medium tank light tank ประมาณนี้เขาจะไปเล่นด้านซ้ายกันนะซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปตรงกลางเพื่อที่จะคุ้มกันเอาไว้ให้เพื่อนนั่นเองเพราะว่ามันจะมีจุดตรงนี้ฮะแถวๆนี้เลยนะคือที่ light tank ไป spot ตรงนี้ใช่ไหมล่ะมันก็จะมีถ้ามี heavy หรือว่าคันฝั่งศัตรูมาตรงนี้ฝั่งเพื่อนเราก็จะโดนยิงฟรีนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่ามันก็จะเล่นยากหน่อยนะเพราะฉะนั้นเราก็มาคุ้มกันตรงนี้เอาไว้ แต่ดูทรงแล้ว อ้าว โอ้โหเราน่าจะรอว่ะ เฮ้ยเราโดนยิงตรงไหนเพจล่างฮะโอ้โหเพจล่างใหญ่ซะด้วยเปิดจัด โอเคงั้นเราต้องถอยมาเล่นแค่นี้พอฮะเขาคงไม่มาแล้วแหละ ที่เหลือก็แค่ให้เพื่อนเราฮะรอ ฮะแล้วก็มาเล่นตรงเดียวกันด้วยแล้วก็มาเล่นโอ้โห ความแม่นนี่มันอะไรกัน เมื่อกี้ผมก็เล็งแบบว่า พิถีพิถันแล้วไม่ พิถีพิถันนะฮะเฮ้ยT29ว่ะงั้นผมไปเล่นกับT29แล้วกันนะถ้านายจะมากันเยอะขนาดนี้ทางนี้เนี่ยให้ตายเหอะT29ฝั่งนั้นมี heavy 2คันนะแต่ว่าTDยังไม่เห็นฮะ เฮ้ยเพื่อนเราไหวปะน่ะT29มาตรงนี้ อ้าวโอเค ได้โอเคบล็อกได้ครับผมเอาเลยฮะสวยงามอลามแท้ฝั่งนี้ว่าไงมีคน cap ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเรา footwork เราไม่ดีเท่าไหร่ฮะ โอเคลงมาก่อนลงมา เขายังยิงเราได้วะยิงตรงไหนวะ โอเค โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะ ไม่ทันแล้วฮะ เล็งรอเราเลยฮะ ว่าไง ยิงไปแล้วครับผมยิงไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราตุ๋ยด้านหลังแล้วกันนะฮะโอ้โหไล่ต้อนเขาว่ะดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะ รางไม่แหก เป็นไปได้อย่างไรอ้าว เฮ้ย มีเดียมเราสู้ไม่ได้ ไม่ได้เอาจริงเลย what โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมีเดียมเราสู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอให้ตายเหอะบ้าบอจะบ้ากระมัง ให้ตายเหอะ เฮ้ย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 โหเล็งนานนั่นแสดงว่าเขายิงเราไม่ได้ว่ะ ชัดเจนว่ะฮะ ชัดเจนเลยฮะ โอเคดูจากลักษณะแล้วด้านหลังน่าจะโถมมาฮะ ขอสักคันหนึ่งไปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค เฮ้ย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  โอ้โหเรียบร้อย แต่ก็น่าจะไปเล่นฝั่งนู้นฮะแต่ว่าความเร็วเราน่าจะไม่ถึงนะฮะโอ้กว่าเราจะกลับไปตรงนู้นถ้าไปตรงนี้ไม่ได้ว่ะเราโดนสปอตแน่นอน ลองดูอะลองดูให้ลองดู ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่ว่าความเร็วเราก็พอได้อยู่แต่ว่าฝั่งนั้นมีIS มี T49 T49 นี่ light tank นี่หว่า <laughs> ฝั่งนั้นมี IS มี WZ ฮะ สองคันเหรออ๋ออีกคันหนึ่งอ๋อนี่ไงจูโตะโอเคได้ โอเคเพื่อนเราขึ้นไปตรงนั้นให้อยู่ฮะเดี๋ยวผมรีบไปแล้วกันนะอย่างน้อยนะเฮ้ยโอเคเราอย่าเพิ่งยิงดีกว่านะโอเคนะ โอเค อย่างนั้นแหละ โอเคเราได้มุมยิงแล้ว สวยงามฮะ เฮ้ยสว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 ยว่ะเอ้ยเอาดีเพื่อนเม็ดเดียวเท่านั้นฮะโอเคเรารอ reload แล้วกันนะครับผม sorry sorry อ๋อเขา sorry เพื่อนเราเอ้ยไม่ใช่ sorry IS ฮะ เฮ้ยถ้าระยะนี้เราจะมองเห็นไหมวะ ไม่ได้วะ แต่รู้สึกว่า light tank ฝั่งนั้นคันเดียวนะเอ้ยฝั่งเราก็คันเดียวนี่หว่า เฮ้ยเราโดน spot ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นไปตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราโดนยิง เฮ้ย heavy อยู่นู่นว่ะ เฮ้ย run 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 ได้ run เลยนะเพื่อน โอ้โห รู้ตำแหน่งแล้วฮะรู้ตำแหน่ง ดีนะ เฮ้ย run เพื่อน run โอ้โห light tank เรา ไล่เฮ้ยเราต้องบุกแล้วทั้งนั้นน่ะ ฝั่งนี้เราต้องบุกแล้วนะเพื่อน light tank เราโดนระยำอ่ะ light tank เราโดนลุมอ่ะฮะ มุมยิง IS ไม่ได้เลยฮะ ถ้าเราไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้อีก บ้าเฮ้ย เราต้องโฟกัสเล่นเหรอ ขอโฟกัสดีๆแล้วกันขอแม่นๆนะโอ้เขาถอยไปก่อนนะ เอาไงดี โอเค ผมรอตั้งนาน สุ่มยิงแล้วกันนะฮะ มีการยิงสวนกลับมาด้วยแสดงว่าเขาเห็นเราอ่ะ เขาน่าจะเห็นเราแน่ๆงั้นผมบุกเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวมุมนี้เรายิงได้อยู่ฮะเรายิงฟรีได้อยู่ รอก่อนรอก่อน โหเขาถอยไปนู่นฮะ มาจริงหรือเปล่า เดินหน้าว่ะเดินหน้าเดินหน้าก็สวยดีฮะ โอเค รอฮะตอนนี้คือรอ reload Jet Panther ก็โดนเราหน่วมเหมือนกันนะตอนที่ผมสุ่มยิงไปเมื่อกี้ โอเค WZ ว่าไงมุมนี้น่าจะได้อยู่นะฮะ ไม่ได้ว่ะติดท่อ ติดท่อว่ะติดท่อ เอ้ยแต่คันนี้ได้ฮะ โอเคได้ เมื่อกี้ผมเอาเฮียด <laughs> ได้อยู่ได้อยู่รอก่อนฮะรอก่อนผมติดโหลดนะผมโหลดตั้ง13วิอ่ะเพื่อนIS นั่นน่ะ ถอยมาตรงนี้ปะหรือว่าเขาถอยลงล่าง น่าจะลงล่าง ล่างล่างหรือบนบนหรือล่างยังไงเอายังไงฮะอ้าว เพื่อน เอาโอเค ฝั่งนั้นเหลือ light tank ฝั่งนู้นฮะ โอเคก็น่าจะอยู่ตรงนู้นนะเฮ้ยเดี๋ยว อ้าว อ้าวพ่อหนุ่ม โอ้ยหินบังหินบังฮะเฮ้ยสวยเพื่อน อย่างนั้นแหละ สวยงาม เดี๋ยวผมไปเฮ้ยเรายิงฟรีตรงนี้ก็ได้ฮะแต่ว่า เอ้ยเขาชาร์จไม่ได้อยู่แล้วเขาชาร์จ IS เราไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ฮะไม่ได้ยังไงนายชาร์จก็ไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าเราชาร์จไปแล้วกันนะอย่างนั้นก็ spot ให้เพื่อนว่ะ โอเค โอเคโอเคได้โอเคเขายิงไปแล้วฮะ บอกเลยว่า น่วมแน่นอนแต่ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะเพื่อน เมื่อกี้ผมเห็นศพอยู่ว่าเพื่อนเราโดน WT ยิงT49 เฮ้ยสวยเลยนะโอ้โหเขาลงล่างไปแล้วฮะ ตอนนี้ WT น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละไม่งั้นก็อยู่ที่ฐานเขานะผมไม่ชัวร์ว่ะเพราะว่าเรายังไม่เห็นเลย แต่ว่าถ้าผมขึ้นไปตรงนี้เขาอาจจะเซอร์ไพรส์ผมอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่แน่นะ แต่ว่าเขาก็โหลดแค่3วิต่างกันกับเราแค่3วิเองนะแต่ปืนเขาแรงกว่าถ้าเป็นปืน top อะนะ ตอนนี้คือ อ้าวอยู่นู่น เฮ้ยโอเคเรียบร้อยฮะ เหลือแค่ WT โอเคอยู่นู่นฝั่งนู้นชัดเจน คุ้มไหมล่ะเพื่อน <laughs> คุ้มไหมล่ะโดนไป500นะฮะแต่ว่าจิโตะน่าจะโหลดเร็วกว่าแต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่อง tier นี่แหละนะฮะ แล้วนายชนด้วยว่ะเพื่อนเขาโหลดเสร็จแล้วนะ โอ้โห รอเล็งนานด้วยฮะ ขอ โอ้โห แม่ โอ้โห ถ้าไม่รีบยิงก็เพื่อนเราก็โดน ให้ทายเหอะความแม่นยำนี่มันอะไรกัน โอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้า Type 57นะก็เรียกได้ว่ามันเหมือนกับ IS เลยฮะไม่เรียกว่าเหมือนกับเอา prototype ของ IS มาแล้วก็พัฒนาเป็น Type 57 ประมาณนั้นเลยนะฮะส่วนตัวผมนะผมให้คะแนนอยู่ที่ 5.9 แล้วกันนะครับผมเพจล่างมันสูงไปหน่อยนะถ้ามันไม่สูงมากกว่านี้นี่ผมอาจจะให้สัก 6.3 นะแต่นี่ผมลดให้มาเหลือ 5.9 พอนะเพราะว่าเพจล่างเขามันสูงเกินไปยิงได้ง่ายนั่นเองนะฝั่งศัตรูเขายิงได้ง่ายโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that.